สวัสดี เอฟ ซี น้องดีมทุกท่านนะครับผมทุกคนเลยนะครับผม วันนี้เรา มาหาปลานะครับผมเนี่ย อันนี้เราดักไอ้โง่ไว้นะครับผมตั้งแต่เช้าแล้ว ปีนี้ ปีนี้ปลาไม่เยอะนะครับผมมีแต่ปลาตัวเล็กๆนะครับผมนี่ บ่อที่บ้านนะ ที่ฮูพูปะน่าจะเป็นปลากระดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ปลาช่อนเข้าไอ้นี่กันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีเรามีผู้ช่วยสี่ขานะ ไอ้นี่ตัวหนึ่งเนี่ยไอ้นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามีผู้ช่วยสี่ขาลงมาช่วยกันไล่ปลาเข้าเข้าไอ้โง่นะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับผม อันนี้ก็วันนี้วันที่สิบสี่กุมภานะครับผมสองห้าหกสี่ครับผม หาปลากินกันนะ โอเค นี่นะครับผมนี่ แล้วก็มันดักรอบไว้เนี่ย ไม่รู้ปลาเข้าป่ะนะเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูผู้ช่วยก่อน ผู้ช่วยกินข้าวอิ่มยังไม่รู้มีปลาด้วยนะมีปลาด้วย อันนี้ครับผู้ช่วยของเรานะที่จะไล่ปลาเข้าไอ้โง่นะ กำลังกินข้าวอยู่อ่ะโด กินข้าวอิ่มยัง เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า เดี๋ยวไปหาปลากัน เร็วๆกินเร็วๆเดี๋ยวไปหาปลากัน กินเร็วๆเข้า กำลังกินข้าวอยู่นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง น้องโดชื่อโดโดนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปหากับหาปลากับเจ้าตัวนี้นะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ้าวยืดเส้นยืดสายครับผมพร้อมแล้วพร้อมยังโดพร้อมยัง พร้อมยัง ไปหาปลากัน ฮึบนี่ไปแล้วโอเคสลัดคนนิดนึงไป พร้อมยังพร้อมแล้วไป นี่โดทางนี้ไปเร็วเร็วโดทางนี้เร็ว เร็ว นี่ไปเร็วเร็วหาปลาหาปลา เอาละครับผมนี่สมุนตัวน้อยของเราเดี๋ยวไล่ปลาแล้ว อ่าเห็นไหม เร็วเร็วโด เร็วเร็วเร็ว ไหนวะ อืมอืมอืมนู่นนู่นนู่นไป เออนั่นน่ะไป อย่าข้ามไปอย่าข้ามไป เดี๋ยวเราพ่อพังเออเออ เฮ้ยนู่นนู่น โอเคครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปด้วย โดดเร็ว นี่ เร็วเร็วเร็วไล่ปลาเข้ารอบ เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยนู่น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  ไหนวะเร็วดิโอ้โหไปนู่นแล้วเร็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 ว น้ำมันลึกนะครับผมแค่ แค่นักแข้ง อืมอืมอืม อืมนี่ อุ้ยหุบหุบหุบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม ไหนโดหาทางนู้นเดี๋ยวเราไปดูทางนี้ โดมานี่โด เร็ว โอ้โหโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวปลาขึ้นก่อนโอ้โห นี่ แวบเดียวแวบเดียว เห็นนะโอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับอันนี้ใน ในรอบมานี่ อืมพอได้กินอยู่นะครับผม ในรอบในรอบในรอบ เดี๋ยวเราจะเอาในไอ้โง่ขึ้นนะเดี๋ยวคอยดูกันนะครับผม นี่ไปเทก่อน เดี๋ยวตัวเล็กๆเราเดี๋ยวค่อยแยกปล่อยอีกทีนึง อยู่ในนี้ไปก่อนเด้อ นู่นยังไล่ไม่เลิกครับยังไล่ไม่เลิกดูดู ไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆเร็ว เดี๋ยวพ่อจะเก็บแล้วเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนห้ามเข้าไปห้ามเข้าไป เฮ้ยไหนหมดเลย เฮ้ย โอ้มีตัวเดียว เอ้ยไปไหนหมดวะ ที่แรกมีเยอะนะ เอาอุ้ย เอาได้ตัวเดียวเพื่อน เฮ้ยมันมีตั้งเยอะมันไปไหนหมดวะมันออกได้เหรอ ในโง่ได้ตัวเดียวเองโหตอนที่ลงที่แรกนะได้เยอะเห็นมันเข้าอยู่อะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไว้พบคลิปหน้านะครับผม เราก็จะดักต่อไปอีกนะฮะ โอเคครับผมงั้น เดี๋ยวจบแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไป ครับสวัสดีครับ